ขอเชิญท่านรับฟัง ละครบู๊ดุเดือดเรื่อง ขวางทางปืน จากบทประพันธ์ของตรีเพชรผู้ประพันธ์เขี้ยวราชสีห์อันเป็นละครทีวีทางช่องสามมาแล้วเชิญรับฟังได้ณบัดนี้ กระบะดำทะมึนคันนั้น พุ่งพ้นจากเงามืดริมกำแพงใหญ่ เมื่อเก๋งสี่ประตูสีน้ำเงินเลี้ยวออกมาจากประตูรั้วคฤหาสน์ ในลักษณะเร่งรีบ ทิ้งระยะห่างพอสมควรเพื่อกันพิรุธ สี่คนในกระบะ คลุมหน้าด้วยหมวกไหมพรม มองเห็นเพียงลูกในตาที่แข็งกร้าว จ้องเขม็งไปยังเก๋งคันหน้าที่แล่นไปโดยไม่รู้ตัวว่ากำลังถูกติดตาม บุรุษในเก๋งเป้าหมายของชายฉกรรจ์คมไอ้โม่ คือนายอำเภอประเด็จแดนสวง เขาเป็นนายอำเภอมือปราบตรงฉิน ที่ไม่ยอมก้มหัวให้กับพวกคนชั่ว ที่จะสร้างความสุขสบายบนความเดือดร้อนของสุจริตชน การปฏิบัติงานแบบตรงไปตรงมาของเขา สร้างความโกรธแค้นให้กับเหล่าคนเลวเป็นอย่างมาก คืนนี้เขาจึงถูกประกาศสิทธิ์ให้ตายสถานเดียว ส่วนชายคลุมหน้าในกระบะมรณะ คือมือสังหารที่มาเพื่อดับชีพนายอำเภอประเด็จแดนสวง พวกมันสะกดรอยตามเขาอย่างใจเย็น เพื่อรอถึงจุดหมายกับพรรคพวกจึงจะเริ่มลงมือปฏิบัติการความชั่ว ขณะที่เก๋งนายอำเภอมือปราบใช้ความเร็วตามปกติ กระทั่งเข้าสู่เส้นทางขึ้นหน้าผา เขากลับเร่งความเร็วขึ้นอย่างกระทันหัน เหมือนจะไหวตัวรู้ว่ากำลังถูกติดตาม ทำให้ชายฉกรรจ์ที่อัดแน่นมาในกระบะสีดำเริ่มร้อนตัวกลัวเสียแผน ถ้ามันจะไหวตัวซะแล้วลูกพี่ ไอ้คนขับตวัดสายตาคมวับมาทางคนนั่งด้านซ้าย หมอนั่นเค้นเสียงกร้าวออกคำสั่ง เร่งเครื่องตามให้ทันสิวะ ลงมือเลยไหมพี่ อย่าเพิ่ง เดี๋ยวพลาดเสียแผนหมด ไม่ต้องห่วง มันกำลังวิ่งเข้าไปสู่กับดักของพวกเราถึงทางแยกมันเจอดีแน่ ไอ้ร่างร่ำ นั่งข้างคนขับพูดผสมเสียงกลั้วหัวเราะ เมื่อเห็นเก๋งเป้าหมายทะยานหนีไปตามเส้นทางที่วางแผนไว้ทุกอย่าง ก็ไม่จำเป็นต้องร้อนใจอะไร ทุกอย่างลงตัวสำหรับแผนการปองร้าย ทันทีที่รถของนายอำเภอมือปราบจวนจะถึงทางแยกที่สามารถลัดกลับลงไปยังเส้นทางเดิมได้ ก็มีสิบล้อคันหนึ่ง พุ่งออกมาปิดทางแยก กันเก๋งเป้าหมายจะเลี้ยวอย่างรวดเร็ว เคราะห์ดีที่เก๋งสีน้ำเงินหักพวงมาลัยหลบแบบชนิดเส้นยาแดงผ่าแปด ก่อนที่รถจะประสานงานกันให้เกิดความวินาศสันตโร มือสังหารรถสิบล้อตัวถังเหล็ก หนักไม่ต่ำกว่าหนึ่งตันสบถด่า ที่หยุดความพยศเจ้าเก๋งสีน้ำเงินไม่อยู่ มันห่อตะบึงตามท้ายกระบะนักฆ่า ที่พุ่งผ่านหน้ามันไปอย่างโกรธแค้น วูบเดียวของลมหายใจเสียงกัมปนาทแผ่สนั่นเข้าโสตประสาทที่กำลังตึงเครียดของนายอำเภอหนุ่ม ผู้ซึ่งตกเป็นเหยื่อไล่ล่าของไอ้พวกเดนนรกแมงกะไซสามคัน พุ่งเร็วปรีมาจากขุมนรกขุมไหนไม่อาจรู้ได้ มันทะยานมาราวกับลูกธนูออกจากแหล่ง เร่งเครื่องตีขนาบขึ้นมาทั้งสองด้านของรถเป้าหมาย เอ้ยจอดเว้ย มีเสียงตะคอกสั่ง เผด็จแดนสวงแค่เหลียวไปมอง ทางหางตาก็เห็นไอ้หมอนั่นควงปืนหลาอยู่ในมือลักษณะว่ากูยิงแน่ถ้ามึงขัดใจ สิ่งที่นายอำเภอหนุ่มประจักษ์กับสายตา ทำให้เขารู้ว่าอันตรายกำลังจะเกิดขึ้นถึงขั้นดับดิ้นลาโลกหากเขาไม่รีบทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้พ้นจากสถานการณ์อันเลวร้ายที่ก่อตัวอยู่นี้ ชายหนุ่มถอนคันเร่ง ปล่อยให้แมงกะไซพุ่งแซงหน้าขึ้นไปแล้วพอพวกมันลดความเร็วตาม เขาก็เหยียบคันเร่งจนมิดเท้าส่งให้รถพุ่งพ้นไปก่อนที่พวกมันจะทันขวางหน้าปิดทางหนี เสียงปืนนัดแรกระเบิดขึ้นมันดังสะท้านสะเทือนไปทั้งขุนเขาในยามรัตติกาลที่เวิ้งว้างว่างเปล่า มีเพียงผู้ถูกล่า และผู้ไล่ล่าอยู่บนถนนสายมรณะนี้เท่านั้น ไอ้มือปืนไม่ได้จงใจยิงใส่เป้าหมายเพียงแค่คิดจะข่มขวัญเพื่อให้เหยื่อของมันยอมจำนน ทว่าการเปิดฉากเล่นงานด้วยอาวุธของคนร้ายทำให้นายอำเภอหนุ่มต้องรีบคว้าเก้ามมออกมาจากคอนโซลหน้ารถเอามากำไว้ในมือแน่น มาสิไอ้พวกเวรตะไล เค้นเสียงลอดไรฟันตาเป็นประกาย ไอ้แมงกะไซรีดท่อตีคู่ขึ้นมาจวนจะถึงระดับคนขับ แต่ก่อนที่มันจะยื่นปืนเหนี่ยวไกเผด็จแดนสวงหักหัวรถเข้าใส่ทันที ได้ยินเสียงเหมือนเหล็กกระทบกันก่อนที่แมงกะไซจะเสียหลักพุ่งวาบลงข้างทางหายไปในความมืด สองคันที่เหลือผ่อนคันเร่งอย่างใจหายใจคว่ำกลัวจะโดนเข้าบ้าง ขณะนั้นกระบะเร่งเครื่องตามมาทัน คนในรถชะโงกหน้าออกมาตะคอกเสียงขุ่น ที่ไอ้พวกเนื้อหุ้มเหล็กเอาแต่นั่งค่อมเบาะทำหน้าเหมือนถูกผีหลอก ตามไปจัดการสิวะ กระบะพุ่งผ่านหน้าไปพร้อมด้วยสิบล้อห่อสะดุงยังกับคนขับเมายาบ้าที่สองแมงกะไซจำต้องเข้าเกียร์บิดคันเร่งควบตามอย่างเร็วจี เก็บมาตรงนี้เลยไหมพี่ ไอ้คนขับร่างกำยำ เหลียวมาถามคนนั่งข้าง กูต้องการให้เป็นไปตามแผน แต่ไอ้เผด็จมารู้ตัวซะก่อนแล้วเราควรจะเปลี่ยนแผน ไม่เปลี่ยนเว้ยยังไงก็ต้องให้เป็นไปตามนั้น แต่มันไม่ยอมจอดรถง่ายๆคงเล่นงานมันยาก มึงอย่าพูดมาก เร่งเครื่องขึ้นไปเดี๋ยวกูจัดการเองส่วนพวกมึงสองตัวเตรียมตัวให้พร้อมตวัดหางตาออกคำสั่งชายฉกรรจ์อีกสองคนทางด้านหลัง พวกมันขานรับเป็นเสียงเดียวกันก่อนกระชากลูกเลื่อนส่งกระสุนเข้ารังเพลิง สองแมงกะไซทะยานขึ้นหน้าไปเพื่อตีขนาบเก๋งนายอำเภออีกครั้ง แต่ถูกขัดขวางด้วยการปาดซ้ายปาดขวาจึงแซงขึ้นไปบังหน้ารถไม่สำเร็จแมงกะไซทางด้านขวาถูกเก๋งตีใส่ก็หักหลบไปอย่างขวัญบินก่อนที่ไอ้แมงกะไซทางด้านซ้ายจะเจอเขาแบบเดียวกัน เมื่อทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้ มือสังหารคุมหน้าในกระบะก็โผล่ออกมาทางช่องหน้าต่างพร้อมกับปืนกลมือ สาดกระสุนใส่ไล่หลัง สองแมงกะไซที่ตั้งลำได้กำลังจะตีขนาบขึ้นไปอีกต้องหักหัวรถ หลบอย่างขวัญหนีดีฟอร์เพราะกลัวจะตกเป็นเป้ากระสุนไปด้วย เผด็จแดนสวงหันมายิงตอบโต้ กระจกหลังเป็นรูโบเมื่อกระสุนหัวทองแดงปะทะและทะลุออกไปพอถูกยิงสวนไอ้มือปืนก็กลัวหัวขาดเช่นกันจึงรีบหดหัวกลับเข้ามาสมสบถด้วยความแค้นเลยยำเอ้ยฆ่าแม่งซะเดี๋ยวนี้เถอะนาลูกพี่ไอ้คนขับชักยั่วกูฆ่ามันแน่เฮ้ยมึงสองตัวโผล่ไปยิงข่มฝันมันเอาไว้เลย ครับครับพวกมันทำตามทันทีสิบล้อที่ห่อตามมาทางด้านหลังช่วยยิงผสมโรงอย่างมันมือ เผด็จแดนสวงยิงตอบโต้และพยายามเร่งเครื่องหนีเพื่อสลัดการไล่ล่าของพวกเดนคนให้หลุดพ้น แต่ทุกอย่างดูเลวร้ายไปซะหมดในเวลานี้ เพราะเส้นทางบังคับให้ขึ้นเขาเพียงสถานเดียว เขาจึงทำได้แค่ยิงสกัด ไม่ให้พวกมันเหิมเกริมไปมากกว่านี้ ลูกพี่ใหญ่ในกระบะสีดำค่อยๆโผล่ออกมาทางช่องหน้าต่างอีกครั้ง และหนนี้มันเล็งยิงไปที่ล้อยางของเก๋งเป้าหมาย สายตาดุดันจ้องเขม็งที่ล้อทางซ้าย พอได้จังหวะ นิ้วชี้ในไกปืนก็กระดิกเก๋งสีน้ำเงินเกิดอาการแกว่งท้ายปัดเมื่อยางถูกคมกระสุนเจาะจนแตกแบนติดพื้น เส้นยางตีกับพื้นถนนดังพับพับพับ จนหลุดจากวงล้อโลหะ ครูดกับพื้นถนนเกิดประกายไฟ เผด็จแดนสวงพยายามไม่ให้รถเสียศูนย์พลิกคว่ำแต่ก็เป็นเรื่องลำบากเพราะรถกำลังใช้ความเร็ว สิ่งที่เขาทำได้ตอนนี้คือหยุดพยศเจ้าเก๋งคันนี้โดยเร็วที่สุด ไอ้มือปืนบนรถยิงถูกล้อแตกอีกข้าง ผมมีรถเสียหลักพุ่งเข้าหาต้นไม้ใหญ่ ในขณะที่เผด็จแดนสวงทำได้แค่เบิกตาโพลง รถพุ่งเข้าหาต้นไม้ใหญ่ ชนเสียงดังสนั่น หน้ารถยุบเข้าไปเกือบศอกฝากระโปรงเปิดพลั่ว ไฟหน้าแตกละเอียดหม้อน้ำรั่วไอร้อนพุ่งกระจาย กลิ่นน้ำมันคละคลุ้งไปทั้งบริเวณและคนในรถได้รับบาดเจ็บจากการถูกกระแทกอย่างรุนแรง เผด็จแดนสวงพยายามที่จะออกจากรถ ก่อนที่พวกคนร้ายจะตามมาซ้ำ แต่เพราะอาการบาดเจ็บ ทำให้เขาไม่อาจทำได้อย่างใจคิด และก็เป็นจังหวะเดียวกับที่กลุ่มคนร้ายตามมาทัน แมงกะไซสองคันจอดคุมเชิงอยู่ทางหน้าเก๋งห่างประมาณห้าเมตรเล็งปืนใส่คนในรถอย่างพร้อมยิง ส่วนกระบะกับไอ้สิบล้อจอดทางด้านข้าง ตอนที่กลุ่มมือปืนจะเปิดประตูลงมาจากรถเผด็จแดนสวงกัดฟันข่มเจ็บยกปืนขึ้นเพื่อสู้เฮือกสุดท้าย แต่กลับถูกหัวหน้ากลุ่มมือปืนตะปบข้อมือและแย่งปืนไปอย่างง่ายดาย ไอ้พวกมือปืนคุมหน้ามองเหยื่อด้วยความสะใจ ฮ่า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  เสียงหัวเราะกึกก้องนั้นกำลังเหยียดเยาะคนที่เรียกว่ากำลังเข้าใกล้ ขั้นตีทูดเข้าไปทุกขณะพวกแกพวกแกเป็นใคร เผด็จแดนสวงกัดฟันถามเสียงกระท่อนกระแท่น ความเจ็บยังแล่นพล่านไปทั้งสารพางกาย ฮึ คนแย่งปืนตวัดสายตาคมกริบใส่ หมวกไหมพรมที่สวมอำพรางใบหน้าเห็นเพียงแค่ดวงตากระหายเลือดที่นายอำเภอดวงถึงคาดพอจะมองออกว่าคลับคล้ายคลับคลาว่าเป็นใคร แล้วเขาก็โพล่งออกมา นายอัคนี เจ้าของแววตาคมกล้ามีอาการสะอึกอึ้งไปนิดหนึ่ง ราวกับทึ่งที่นายอำเภอหนุ่มมองออกว่าเขาเป็นใคร ทั้งที่สวมหมวกคลุมหน้า หรือเพราะเสียงหัวเราะ จึงทำให้นายอำเภอมือปราบมองออก แต่ก็ช่างเถอะเพราะในเวลานี้เขาไม่จำเป็นต้องหวั่นวิตกอะไรทั้งสิ้น ในเมื่อคนที่รู้ความรักกำลังจะลาจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับ ไอ้เผด็จมารู้ว่าพี่เป็นใครเสียงเตือนจากลูกน้องสารถีกระบะดังขึ้น เออกูรู้แล้ว งั้นแผนเราก็พังสิพี่ มึงนี่โง่ซะจริงไอ้เบิ้ม แหกตาดูซิว่าไอ้เผด็จมันอยู่ในสภาพไหนมีปัญญาไปแหกปากฟ้องใครได้ไหมวะ ว่ากูเป็นคนฆ่ามัน เบิ้มปาการสั่นหน้าดิก แล้วลูกพี่จะเอายังไงอีกคนถาม อัคนีเดชาลูกชายคนดังในด้านนักเลงของนายกำแหงเดชาผู้กว้างขวางในจังหวัดกระตุกยิ้มวาวตาคมวับ จัดการตามแผนสิวะ พวกพวกแกคิดจะทำอะไรฉัน เจ็บแทบขัดใจแต่นายอำเภอเผด็จยังกัดฟันถาม อัคนีเดชา ก้มหัวลงมองด้วยรอยยิ้มเยาะ นึกไม่ถึงทีนะว่าวันนี้ดวงมึงจะถึงฆาตไอ้นายอำเภอ แกกำลังทำร้ายเจ้าหน้าที่ของรัฐ ฮ่อฮ่อ เสยะยิ้มอย่างสะใจแล้วพูดต่อ ใครใช้มึงเสือกมาเป็นศัตรูกับพ่อกูว่าไอ้พเด็จ และคนที่กล้าทำตัวเป็นเสี้ยนหนามพ่อกูมันก็ต้องลงเอยอย่างนี้แหละวะฮ่าฮ่าฮ่า แต่พ่อของแกทำสิ่งผิดกฎหมาย ถ้ามึงเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ซะก็ไม่ต้องห้ำหั่นกันให้ถึงเลือดถึงเนื้อหรอกเว้ย แต่ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ยอมให้พ่อแกทำสิ่งผิดกฎหมายไม่ได้ ไอ้นายอำเภอ ที่ไหนๆเขาก็ทำกันถมไปวะแต่อีแค่พ่อกูทำบ้าง ไม่เห็นว่ามึงจะต้องเดือดร้อนนี่ว่า แต่ฉันยอมไม่ได้ เพราะงั้นไงมึงถึงต้องตายไอ้นายอำเภอหน้าโง่ อัคนีเดชาหัวเราะเสียงเย็นเยือกลงลูกคอพูดกับมันเสียเวลาเปล่านะลูกพี่ผมว่ารีบจัดการให้เสร็จไปเถอะ พวกเราจะได้กลับไปฉลองกันให้เต็มคาบสักที บ้อมปราการสอดขึ้นมา คนนี้ลูกชายในกำแหงเดชาพยักหน้าเห็นด้วยนั่นสินะ พูดมากเสียเวลาเปล่า สำหรับคนหัวรั้นอย่างไอ้พเด็จ งั้นยิงมันทิ้งเลยนะเฮ้ยยิงไม่ได้ อ้าว เบิ้มปราการทำหน้างงๆลูกน้องต่างก็งงเพราะคิดว่าจะได้ยิงคนและทางสู้ให้สะดุดมือ แล้วนายน้อยของพวกมันก็ทำให้ทุกคนหายสงสัย พวกมึงไปเอาเหล้ามากรอกปากไอ้เผด็จ แล้วก็ลากตัวมันให้ทั่วเดี๋ยวจะให้มันตายอย่างมีความสุข ริ้วล้อรีบจัดการตามคำสั่งอย่างรวดเร็ว ครู่เดียวในอำเภอมือปราบก็ถูกจับกรอกเหล้าจนอยู่ในสภาพสมองมึนงงแต่เขาก็ยังพอมีสติที่จะพยายามตะเกียกตะกายเพื่อเอาชีวิตรอด สภาพแบบหมาจนตรอกของนายอำเภอตงฉิน ไม่ได้รับความเมตตาสงสารจากพวกเดนคนแม้แต่น้อย เมื่อเห็นว่าเขาพยายามจะออกจากรถ อัคนีก็ประเคนกำปั้นใส่อย่างไม่ยั้ง อาการบาดเจ็บเป็นทุนเดิมอยู่แล้วพอถูกทำร้ายร่างกายเขาให้อีกนายอำเภอหนุ่มก็หมดสภาพตกอยู่ในสภาพคอพับคออ่อนหน้าเปรอะไปด้วยเลือดจากแผลแตก อัคนีเดชาคว้าขวดเหล้านอกมาจากมือลูกน้อง แล้วเทใส่ในตัวรถจนทั่วก่อนจะโยนขวดเหล้าเข้าไปในรถแล้วสั่งการเสียงกล้าว เฮ้ยเอาสิบล้อดันรถมาลงเหว ไอ้สารถีสิบล้อวิ่งแนบไปกระโดดขึ้นรถติดเครื่องเสียงกระหึ่มกระชากเกียร์เสียงดังคลืดคลาดแล้วเคลื่อนมาเพื่อแงะรถออกจากต้นไม้ นายอำเภอหนุ่มดิ้นรน เพื่อที่จะออกจากรถแต่ดูจะเป็นความพยายามครั้งสุดท้ายที่ไร้ผล อัคนีเดชาชะโงกหน้าเข้าไปทิ้งคำพูดสุดท้ายพร้อมรอยยิ้มเยาะ ลาก่อนครับนายอำเภอ พอเขาดึงร่างขึ้นจากช่องหน้าต่างรถถอยออกมาได้ไม่ถึงห้าก้าว ไอ้สิบล้อรถก็พุ่งเข้ากระแทกตัวเก๋งอย่างแรง เสียงเครื่องยนต์แผดสนั่นแสบแก้วหู เมื่อเก๋งสีน้ำเงินถูกดันให้พ้นจากบริเวณนั้น เพื่อไปยังหน้าผาสูง อัคนีเดชากับเหล่าสมุนยืนมองอย่างกระหยิ่มใจ บัดนี้เสี้ยนหนามของบิดากำลังจะถูกกำจัดลงไปเป็นซากศพอยู่ก้นเหวในอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้านี้ นับจากนี้ธุรกิจมืดของบิดาที่นายอำเภอตงฉินคนนี้ระแคะระคายก็จะดำเนินต่อไปด้วยความราบรื่นไม่มีใครมาขัดขวางได้อีก ครู่เดียวเก๋งในอำเภอตงฉินก็ลอยละลิ้วหล่นจากผาสู่ก้นเหว เกิดการระเบิดตามมาเมื่อตัวรถกระแทกกับพื้นเบื้องล่าง อัคนีเดชาชะโงกหน้าลงไปมองเห็นไฟลุกท่วมรถก็แสยะยิ้มเหี้ยมเกรียมเค้นเสียงออกมาอย่างสะใจ ฮ่าฮ่านี่ละเว้ยบทลงโทษไอ้คนที่กล้ามากำแหงกับพ่อกู จุดจบที่มันได้รับก็คือหายไปจากโลกนี้แบบถาวร ไอ้เผด็จตายแล้วจะยังไงต่อเราครับพี่อัคนี บ้อมปราการร้องถามทันควัน ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนายเดชาหันสบตาตรงๆแววตาของผู้ที่ถูกขนานนามว่านายน้อยแข็งกร้าว และมีพลังอำนาจเหลือคณานับ ทำให้มือเพชฌฆาตอย่างเบิ้มปราการที่ไม่เคยกริ่งเกรงใครหน้าไหนถึงกับต้องหลุบตาลงต่ำอย่างใจสั่นด้วยเกรงคำถามอาจไม่เป็นที่สบอารมณ์ของลูกพี่ แต่เมื่อเสียงของอัคนีเดชารั่นออกมากลัวเสียงหัวเราะ สีหน้าปั่นป่วนของอีกฝ่ายก็ผ่อนคลายในพริบตา อย่างนี้ก็ต้องฉลองกันสิวะฮ่าฮ่า สองวันก่อนหน้านี้ เวลาตีสี่ณฐานทัพสัมพันธมิตรทางตอนใต้ของประเทศซีเรีย ขณะนี้ได้มีการประชุมเพื่อวางแผนเข้าจัดการกับกองกำลังผู้ก่อการร้ายอิสลามหัวรุนแรง ที่หน่วยข่าวกรองได้เบาะแสมาว่า กลุ่มติดอาวุธพวกนี้ซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้านกลางหุบเขา และอาจจะมีการสะสมอาวุธร้ายแรงเอาไว้เพื่อทำสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตรจึงจำเป็นต้องรีบกำจัดขั้นเด็ดขาด ประธานในการประชุมคือนายพลตรีจากสหรัฐอเมริกาพร้อมด้วยนายทหารระดับต่างๆของฝ่ายสัมพันธมิตร เมื่อรับฟังรายละเอียดจบลงแล้ว ท่านนายพลก็ได้แนะนำหน่วยปฏิบัติภารกิจให้ทุกคนในที่ประชุมได้รับรู้ โดยมีล่ามแปลภาษาให้กับหน่วยทหารที่ต้องปฏิบัติภารกิจ ที่เป็นทหารไทยได้รับรู้อีกทอดหนึ่ง หัวหน้าหน่วยปฏิบัติการครั้งนี้คือร้อยโทเอกราชแดนสวง ซึ่งปฏิบัติภารกิจช่วยฝ่ายฝ่ายสัมพันธมิตรจัดการพวกกลุ่มติดอาวุธได้หลายครั้ง ครั้งนี้เขาจึงถูกทางผู้ใหญ่มอบหมายภารกิจสำคัญให้ทำอีกโดยมีลูกทีมร่วมปฏิบัติการอีกสี่คนซึ่งหนึ่งในสี่เพิ่งถูกเรียกตัวเข้ามาเสริมจากหน่วยอื่นเป็นทหารยศสิบโทชื่อกุมพีพานชัยทหารนายนั้นนั่งนิ่งอยู่ทางด้านหลังของห้องประชุม ได้ลุกขึ้นยืนตัวตรงแนะนำตัวเสียงก้องกังวานทันทีเมื่อถูกเอ่ยถึง หมวดหนุ่มหันหน้าไปมองก็พบสายตาที่ไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่จากทหารนายนั้นแต่เขาก็ไม่ได้แสดงอาการไม่ชอบใจแต่อย่างใดออกมาในเมื่อต้องร่วมทีมกันปฏิบัติภารกิจก็ต้องสามัคคีกันเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วงหลังจากรับทราบภารกิจเรียบร้อยแล้วการประชุมจึงยุติลง นายทหารทุกนายพากันออกจากห้องประชุม จากนั้นหมวดหนุ่มพาลูกทีมไปจัดเตรียมอาวุธให้พร้อมและรอเวลาออกปฏิบัติการตามคำสั่ง ภารกิจของเขาคือ ลอบเข้าไปเพื่อค้นหาให้รู้ว่าเป้าหมายมีการสะสมอาวุธตามที่หน่วยข่าวกรองรายงาน หากพบให้รีบรายงานกลับทางฐานปฏิบัติการทันทีเพื่อส่งเครื่องบินรบไปจัดการทิ้งระเบิดทำลายให้สิ้นซาก นายมาจากหน่วยไหนเหรอ ลูกทีมคนหนึ่งร้องถามผู้เข้าร่วมทีมคนใหม่ ซึ่งกำลังตรวจความพร้อมของ เอ็ม สิบหก ด้วยสายตาแวววาว มือที่กำลังจะดันแมกกาซีนปืนเข้าที่จึงชะงัก ก่อนที่สายตาแข็งกร้าวจะตวัดมาที่คนถามอย่างไม่ค่อยสบอารมณ์นัก มีรอยยิ้มเหยียดผุดผุดขึ้นที่มุมปากอย่างจงใจ ตามด้วยคำตอบที่ดังแบบกระด้าง ฉันไม่จำเป็นต้องตอบนายหรือใครทั้งนั้นแหละ จบคำพูดด้วยการเหลียวหางตามาทางผู้หมวดหนุ่มทำนองอย่างเชิง เอกราชแดนสวงแค่ชะงักมือที่กำลังจะเก็บปืนพกลงที่ซองปืนข้างเอวนิดหนึ่ง ไม่พูดอะไรตอบโต้ คนที่ร้อนคือผู้ที่ได้รับคำตอบเมื่อครู่ เฮ้ยฉันถามแค่นายดีๆนะ ฉันก็ตอบดีแล้วนี่ไง คำพูดไม่รื่นหูของกุมพีพรานชัย ทำให้อีกฝ่ายดูจะอารมณ์เสียแต่ก็ถูกพรรคพวกตบไหล่บอกว่าอย่าคิดมาก เขาจึงข่มใจให้เย็นลง ทว่าความใจเย็นของเอกราชแดนสวงนี่สิ กลับทำให้ลูกทีมผู้มาใหม่ ร้อน ตอบด้วยคำพูดแฝงเย้ยหยันในแววตา เฮ้ยหมวดผมได้ยินกิตติศัพท์ของหมวดมานานแล้วท่าจะไม่เบาเลยนี่นะ หนนี้นายทหารหนุ่มกระตุกยิ้มบางๆแต่ยังไม่มีคำตอบออกจากปาก จริงไหมครับ มันก็แค่ข่าวลือเท่านั้นแหละ เขาตอบกลับมาเบาๆฮึข่าวลือ ใช่ แต่มันลือกันหนาหูโดยเฉพาะมันดันลือไปถึงหน่วยที่ผมสังกัดอยู่โน่น ผมก็เลยอยากจะเห็นกับตาว่าหมวดเจ๋งจริงอย่างคำเขาลือกันหรือเปล่า เฮ้ยนายคิดจะให้หมวดแสดงอะไรให้ดูงั้นเหรอ ลูกทีมคนหนึ่งชักไม่ชอบใจความกระด้างของอีกฝ่ายจึงพูดแทรกขึ้นมา กุมพีพรานชัยหันไปประสานตากับคนถามโดยอาการหยิ่งยโส ไม่ว่าเขาจะดูตัวเล็กกว่าแต่ก็มั่นใจว่าฝีมือเขาเหนือกว่ามันแน่ อาการไม่เป็นมิตรของกุมพีพรานชัย ทำให้ทุกคนในที่นั้นชักไม่พอใจขึ้นเรื่อยๆท่าทางจะเอาเรื่อง แกพูดอย่างนี้เท่ากับอยากมีเรื่องกันนี่หว่า แม้เสียดายจังเรื่องกำลังสนุกเชียวครับจบตอนซะก่อนแล้วยังไงก็โปรดติดตามตอนสอง มาติดตามกันดูนะครับว่าเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปรับรองว่าสนุกถูกใจทุกๆท่านแน่ สวัสดีครับ